เชี่ย
เชี่ย
เชี่ยอะไรวะ
เมื่อเช้าใช่ปะ กูเอาการบ้านพวกเราไปส่งที่ห้องครู
แล้ว
แล้วกูเดินชนไอ้ดิว
อืมแล้ว
แล้วในนั้นมีสมุดกู
แล้วมึงจะตกใจทำห่าอะไรวะเนี่ย
มีสมุดการบ้าน
เฮ้ยเชี่ยอะไรเล่า มันก็สมุดแต่งเพลงก็มีแค่เนื้อเพลงปะวะ
กูตายแน่ ไม่มีแค่แต่งเพลง ในนั้นคือ กูเขียนเรื่องดิวหมดเลย ไอ้ไอ้ ดิวแม่งรู้แน่เลยว่าว่ากูชอบมันอะ
เฮ้ยรู้ก็ดีดิวะ
ไอ้เหี้ยแล้วถ้ามันไม่คิดงั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยกูทำไงดีวะ
ดูในกระเป๋า
เออใช่ดูในกระเป๋าหรือยัง
อาจจะหลงอยู่
เออไม่ใช่
มีปะ กูว่ามันอาจจะไม่ใช่คนที่เก็บไปก็ได้
ถ้างั้นอ่ะเราก็ต้องพิสูจน์เว้ย